ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ย เราจะพามาดูรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับผมวันนี้เราจะมาดูเป็นรุ่น 5,000 นะครับผม เรามาอยู่ที่ อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับผม เราจะมาดูผานสามดีกว่านะครับนั่นจัดเลยนะครับผม ขับไถได้ประมาณนู่น200 เมตร เรามาดู กันเลยนะครับผม เราไปดู กันดีกว่าเลยนะครับมาไกลมากเลยเนี่ย พื้นที่ประมาณกว่า100ไร่จัดเลยนะ ผมว่าเป็นไร่พื้นที่อาจจะเป็นไร่อ้อยก็ได้นะ มันลั่นมากเลย ไถกว่าฝุ่นสงบมาก ขณะนี้ไถผานกบครับในตำนานครับผม ขณะนี้รถยังลั่นจัดอีกครับ รถไถได้ไปประมาณ4 นาทีได้เลยนะครับผม เดี๋ยวว่า เรามาดูชมกันเลยครับ แม่นี่ งานจัดเลยนะครับผม รอให้มันมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยไปใกล้ๆกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมเรามาอยู่ที่ อำเภอหนองม่วงโคกเจริญนะครับผม การจัดเลยนะครับ รุ่น 5,000 นะครับผม เสียงลั่นมากเลย ไปก็ไปดูกัน ก็ไปดูกันเลยครับ เราก็ไปดูครับ กำลังมาอยู่สบายเลย วันนี้เป็นวันที่31 มกราคมครับ ถ่ายได้เต็มๆเลยนะครับผม ก็จะทำงานประมาณเที่ยง ตอนนี้ 13:05 น.อยู่นะครับผม ทำงานมาได้นะครับผม คันนี้ง่ำมากนะครับผม งานจัดนะครับ แต่ว่า งานจัดมากอ่ะ โอ้โหเสียงดังเลยครับ งานจัดขนาดนี้ ขนาดนี้เสียงดังอีกนะ ว่าเสียงดังขนาดนี้อีก เรามาอยู่ที่ลพบุรีอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี เสียงดังมากครับ ไปดูได้เลยครับ รุ่น 5,000 ครับ มาแล้วครับ โอ้เสียงดังเลยลั่นมาก เสียงดังมาก โอ้ควันดำเลย นี่ ไถผานสามครับ โอ้เสียงดังมาก ผานสามคือด้วยนะเสียงดังมากมาก ดังขนาดนี้เลย ใกล้จะครบ4 นาทีแล้วนะครับผม ใครคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย